คนปากหวานแต่เจตนาร้าย วลีทุจริต แม้ภายนอกดูน่าฟังแต่เป็นการสร้างอกุศล ทำร้ายตนเองและผู้อื่น คนปากหวานแต่แฝงในทำร้ายผู้อื่นในทางธรรมะสรุปได้ว่า เป็นลักษณะของวจีทุจริต การประพฤติผิดทางวาจา โดยเฉพาะในข้อมุสาวาทา หรือมุสาวาท คือพูดไม่จริง มีเล่ห์กลแอบแฝง ผรุสวาจา วจีเสียดแทง คือใช้คำพูดทำให้ผู้อื่นเสียหาย ปิสุณาวาจา คือการส่อเสียดทำให้เกิดการแตกแยก แม้คำพูดจะฟังดูไพเราะอ่อนหวาน แต่เจตนาไม่บริสุทธิ์ แอบใส่ร้ายหรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย ก็ถือเป็นอกุศลกรรมทางวาจา วิบากกรรมของคนที่พูดจาปากหวานแต่เจตนาร้าย ระยะใกล้ผู้ฟังจับได้ว่าวาจาไม่จริง ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ ถูกระแวงไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไป ระยะกลางความสัมพันธ์แตกหัก ถูกมองว่าเป็นคนกลับกลอกไม่จริงใจ อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนหวาดระแวง ระยะยาวเป็นวิบากกรรมทางวาจา ติดตามไปภพหน้า ทำให้เกิดในตระกูลที่ไม่มีคนเชื่อถือ พูดอะไรไม่มีใครศรัทธา หรือแม้พูดจริงก็ไม่มีใครเชื่อ ผู้ที่มีปัญญาย่อมเลือกใช้วาจาสุจริต คือ พูดจริงไม่ใส่ร้าย พูดเป็นประโยชน์ไม่ส่อเสียด พูดไพเราะด้วยความเมตตาไม่ใส่ร้าย ไม่ทำร้าย พูดถูกกาลเทศะ ไม่ทำให้ผู้อื่นขุ่นเคือง เมื่อใจบริสุทธิ์คำพูดย่อมบริสุทธิ์ วาจานั้นจึงเป็นธรรม เป็นประโยชน์และเป็นที่พึ่งแห่งตนและผู้อื่น